กินข้าวก่อนได้ครับกินข้าวทุกคนถึงโดนแล้วบ่พอนะจุ๊บจุ๊บ
ขนาดนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับเวลาคุณเศร้าเวลาคุณอกหัก
ยังไม่จบ
ให้ไปเปิดให้ให้ไปเปิดเพลงเศร้าในรถนะฮะ เพราะว่า รถมันมีที่ปัดน้ำฝนแต่คนไม่มีที่ปัดน้ำตานะครับผม
เฮ้ยว้าวดีเลยว่ะรถมันมีที่ปัดน้ำฝนแต่คนไม่มีที่ปัดน้ำตา
พี่อยู่สนามแอนฟิลด์ สวัสดีค่ะ โอ้ยเปลี่ยนเสียงก่อน เปลี่ยนเสียงก่อน <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ พี่วงศกรยุวราชสุดหล่อนะคะ หล่อที่สุด ในสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโลกนี้นะคะ